ครับ มาต่อกันพี่น้องมาต่อกันวันนี้ นี่นึกอยากกินของหวานอารมณ์อยากกินของหวาน ฮ่ามันกินสดๆเขาบอกว่ามันเป็นยาเราก็ไม่รู้เป็นยาอะไรที่แน่รู้มันเป็นยาไส้แน่ๆนะครับคุณผู้ชมนะเนี่ยพุทราหวานไม่รู้มันบำรุงอะไรกินเข้าไปเถอะให้ร่างกายมันดีๆเขานะอันนี้ดีมันก็ดีนะครับคุณผู้ชมนะรากบัวเชื่อมนะรากบัวเชื่อมนะก็นานๆกินไม่ได้รู้กินไม่รู้มันเป็นยาแก้อะไรแล้วก็กินไปมั่วอะไรรู้มันเป็นยาเย็นนะครับ มีสรรพคุณไงเพื่อบำรุงเลือดบำรุงลมอันนี้แปะก๊วยครับคุณผู้ชมนะแปะก๊วยเขามันมีผสมเป็นยาจีนด้วยเขาบำรุงกำลังอะไรแล้วก็กินมั่วหมดนะพูดง่ายๆว่าลมอยากกินหรือแปลแบบพูดภาษาปอบอกอยากกินนะพูดภาษาแบบบ้านๆแบบโหดอะไรมันก็อารมณ์อยากแดกคุณผู้ชมนะมันก็กินไปอย่างนั้นเนี่ยนะ เราก็มาใส่เครื่องก่อนคุณผู้ชมนี่น้ำเชื่อมนะใส่น้ำกะทิน้ำกะทิธรรมดานะครับนะคุณผู้ชม เราใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วใส่น้ำเชื่อมเสร็จแล้วเสียดาย เรียชักท่องทันที ชื่นใจ มันจะให้ฟีลลิ่งมันเข้าอากาศบรรยากาศหน้าร้อนเมษานะใกล้เข้าเมษาแล้วก็เติมนี่เข้าไป โอ้เติมน้ำแข็งเข้าไปหน่อย โอ้พอดีมีน้ำละลายไปด้วยก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมมันอาจจะจืดจางไปนิดแต่เพิ่มปริมาณไปช่างหัวมันเพื่อความอิ่ม มาเสร็จแล้วเราก็ จัดการโคเลโคเลโคเลหรือเรียกภาษาแบบเลือดลูกก็ว่าคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน หรือจะพูดภาษาบ้านก็เคี่ยไปเคี่ยมาให้มันเข้ากันนั่นนะให้มันเข้ากันน้ำหวานน้ำเชื่อมหอมน้ำหวานขนมขนม แล้วก็กินไปนะครับเพื่อสุขภาพครับคุณผู้ชม ลืมสั่งแม่ค้าไว้ย่าง แม่ค้าก็คนงามงามนะคนขายก็สวยๆไม่รู้ว่าใจดีหรือเปล่าอันนี้ต้องไปถามเขา งวดหน้าก่อน นะครับ นี่เราก็เลยมาในเมื่อมันคลุกเข้ากันเสร็จก็โคเลโคเลน้ำแข็งเป็นก้อนแล้วเรียบร้อยก็ลอง สักหน่อยก่อน นะครับ โอ้ พูดง่ายๆว่าลมอยากกินสมุนไพรแหละของมันหาไม่ได้นะครับเนาะแต่มันมาอยู่ในรูปแบบ มันก็มีน้ำตาลนิดหน่อยก็ช่างหัวมันเถอะไปสนใจมันมากแล้วมาดูแลสุขภาพตัวเองมั่งแล้วก็กินมั่งนานๆกินสักทีสองทีไม่เป็นไรหรอกนะ เนี่ยเขาบ้านเขาไม่ถือไม่ว่าหรอกนะครับชม แต่กินทุกวันทุกวันนี่ก็ <laughs> มันก็ต้องดูแลกำลังกายกันมั่งนะครับกินแล้วก็ต้องไปวิ่งขับเหงื่อให้มันเหงื่อออกเหงื่อให้หมดนะครับนะ กินแล้วไม่ออกกำลังมันก็จะมุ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 เฮ้ บอกง่ายๆแล้วก็หมูท่ามชั้นนะ <laughs> เนาะ พูดว่าอะไรอย่าให้เดี๋ยวคนเขา จะเครียดผมนี่คนหนึ่งอ้วนๆอยู่นะ ชวนเขาไปวิ่งเขาก็ไม่ไปหรอกครับเขาเหนื่อยนะเราไม่ว่ากันหรอกนะ นี่พูดไปว่าอะไรอย่าให้มันน่าเตะปาก <laughs> พูดเล่นอย่า ผมก็พูดไปแล้วจะถือสาผมเลยนะโอ้โหมาแล้วมาเมื่อโคเลโคเลคลุกเข้าให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลองชิมสักคำหนึ่งก่อน ชิมแทนผมหน่อยเลย กินไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออผมกินโชว์เดี๋ยวลองชิมให้ดู ไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมน้ำแข็งมันเย็นเคี้ยวไง รสชาติอร่อยอร่อยอร่อยสุดยอดมันสุโขยมากเลย ดอกไปนู่น ผมยังไม่รู้เลยมันแปลว่าอะไรนะ พูดไปตามเขาอะไรเห็นเด็กๆแถวบ้านมันพูดกัน นะเห็นเด็กเรียนประถม พูดกันนะมันสุโขยสุโขยเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวข้าวผัดให้เมื่อคืนกินมันสุโขยมากเลยว่า อร่อยจุงเบย มือนี้กัดที่ปุ่มอีกแล้ว ตึงท้องนั่งท้องตึง นี่เลยคุณผู้ชมใจจริงที่อยากจะกินมากที่สุดก็คืออันนี้นะครับรากบัวครับรากบัว รู้สึกว่ามันหน้าร้อนแล้วกินรากบัว มันเป็นยาเย็นคุณผู้ชม นะครับ เดี๋ยวรู้สึกเย็นเคี้ยวผมลืมอะไรไปอย่างนึง มาครับมาครับมากินกันต่อมากันต่อนะจ้ามาจ้ามาจ้า มาอร่อยอร่อยมา กินของอร่อยอร่อยกับผมนะครับ มากิน ของอร่อยอร่อยกับผมนะครับมากินกันนะเจ้า ล้ำขนาดครับเนาะโอ้แซ่บๆหวานหวานมันๆกรอบๆแซ่บๆครับอร่อยอร่อย อร่อยแรง นี่ลองชิมพุทราจีนก่อนเขาบอกว่ามันเป็นยานะ เหน็บเคี้ยวนะ ต้องเขาบอก ใครไม่มีเคี้ยวก็ยาก <laughs> มันเป็นวิธีกินเลยนะไปปั่นนะ <laughs> ปั่นให้ละเอียด <laughs> น่าจะช่วยได้อยู่ ลืม บอกเขาไปอย่างหนึ่ง ร้อนๆอย่างนี้มันต้องมีเฉาก๊วย ลืม มองเหมือนตึ๊บ ชาวบ้านเขาเรียกผมว่าไอ้ปึก <laughs> อยากลืมเรื่องราวเรื่องอะไรที่มันไม่ดีเลยมันกลายเป็นอัลไซเมอร์ลืมหน้าลืมหลังลืมเบิด <laughs> ดีลืมนุ่งเตี้ยวนะลืมนุ่งเตี้ยวยุงมันไหลหมดแหละนะ ดีที่ไม่มีเมียมีลูก <laughs> ไปตลาดไปเลยลูกลืมเมียไว้อยู่ตลาดแล้วก็ตายแล้วหัวแตก <laughs> เมียฟาดหัวแตกบังเอิญไม่มีมันก็เลยไม่เป็นไรลืมได้นะ บางทีลืมตัวเองว่าขี่จักรยานไป โธ่ขากลับเดินกลับอย่างดีเลยปิ้วปิ้วปิ้วลืมว่าเอารถไป เราเล่นเราเล่นเยาะ ไม่เคยลืมหรอกครับผมอ่ะ นะ แต่ตอนนี้ลืมหมดแล้วครับกอไก่ถึงหอนฮูกท่องยังไงผมก็จำไม่ได้ละ ผมเพื่อนบอกท่องให้ฟังแล้วผมกอไก่ถึงหอนฮูกจบไหมโอเค เยี่ยมมากเลย A ถึง Z นี่ผมท่องได้หมดเชื่อไหมคุณผู้ชมจริงนะ เพื่อนบอกให้ท่อง A ถึง Z ให้ฟังเลยผมบอกนะฟังให้ดีนะตั้งใจฟังเนี่ยบอก A ถึง Z โอเคไหมจบเนี่ย ในเป๊หมดทุกภาษา นะ ก็ไก่ถึงหอนกฮูกนี่ผมท่องได้หมดนะเพราะก็ไก่ถึงหอนกฮูกนี่มันง่ายก็ไก่ นะก็เอ้ยก็ไก่ก็หอนกฮูกตาโตอะไรเนี่ย ตลกตลก ตลกไปตลกมานมหวานทั้งหมดถ้วย โอ้มาครับนะไม่รู้แปะก๊วยมีสรรพคุณแก้อะไรนะ รู้ว่ามีประโยชน์ เดี๋ยวเบาหวานความดัน ใช่ไหม กินไปเถอะผมก็ไม่ได้เป็นหรอกนะ ผมก็กินไป กันไว้ก่อน นะ ล็อกประตูก่อน <laughs> ไม่ให้เข้ามาแล้วผมล็อกไปแล้วนะ <laughs> ล็อกประตูแล้วเข้าไม่ได้แล้วนะ อย่ามาห้ามผมในโรคภัยนะ ชีวิตนี้ไม่มีโรคไม่มีภัยก็ดีอย่าง แต่เราก็ต้องกินรู้จักเลือกด้วยนะ มันจะกินไม่รู้เรื่องกินในม้วนหมด <laughs> แต่หวังว่าโรคภัยมันจะไม่มา <laughs> มันจ้องจะมาอยู่มันไม่ล็อกประตูเองนะมันเข้าอย่างเดียวเลยนะ มันใครไม่ล็อกประตูมันไม่เข้าตอนนี้มันไปเข้าข้างหน้านู้นวันหน้ามันตานู้นนะ ไม่เลือกหรอก มาพูดมากว่าอะไรให้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะ กินอร่อยก็จริงแต่ว่าก็อย่าลืมมันออกกำลังกายด้วยนะครับเนาะ แล้วก็ <laughs> อย่าไปกินบ่อยนะ มันอร่อยก็จริงไม่ไปกินบ่อยที่ไม่ให้กินบ่อยเพราะอะไรเดี๋ยวตังค์มันจะหมดไม่ใช่เราเลี้ยงนะ อย่าไปซื้อน้ำตาลมันเยอะเกินไปขึ้นมาแล้วก็กินแล้วก็ออกกำลังกายบ้าง ก็ยังไงก็อย่าลืมเป็นห่วงดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยครับคุณครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบายผมไปก่อนนะครับ